ไอ้พวกมันปาระเบิดไล่กูโดนทุกเม็ดเลย
งั้นก็ถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวกูกูควันดักให้เออมึงคิดในแง่ดีอย่างน้อยมันก็ทะลุควันมาไม่ได้เฮ้ยมันโดนมันมามันมามันมีก่อฟ้าทะลุควันมาแล้ว
มันตามมามันโดนกูแน่
ตายตัวตายตัวก่อฟ้าตายตัว
ระวังหลังยานนะพี่ไม่ต้องยานพวกนี้สั้นว่ะ
โดนโดนไอ้พวกนี้เซ็ตขาวไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เซ็ตเขียวเซ็ตเขียว โดนตัวละเม็ดตัวละเม็ด
ถอยไหมถอยไหมไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวในยานมันยิงเราหลังเรานะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยนี่ใครอะเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น Ophtus Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมและถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆผมขอแนะนำนี่เลย RazerGold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Lazada เคพัทหรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละลิงก์ RazerGold อยู่ข้างล่างเลย แต่ลายน้ำนี่ต้องระวังนะ แอบถามกูหน่อยเพื่อน
ว่า
ระวังลิขสิทธิ์ระวังลิขสิทธิ์
ต้องระวังอะไรวะ อ๋อ
นี่
นี่เฮียอะไรมุกเฮีย
<laughs> ระวังอะไรเพื่อน
<laughs> ลายน้ำลิขสิทธิ์เฮียอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ผู้เฮียมันยิงอยู่ที่ยาน
ใช่มีคนยิงอยู่ที่ยาน
<laughs> ทำอะไรครับหัวหน้า
โอ้โห เต็มเลยผม
พ่นเต็มหน้าเลยผมเห็นเลยเมื่อกี้
เอาขออนุญาตฉีดยาสักครู่
เฮ้ยไอ้ที่นี่พ่นใครอยู่ไม่รู้ มันมันไอ้ไอ้มีมีมีคนพ่นสองห้าห้า น่ะเห็นปะยิงแล้ว
ไหนๆข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ผมผมเล่นไฮกาวพี่ผมเล่นไฮกาวพวกพี่ดันได้ก่อนเลย
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่สามร้อยตรงพี่เจอแล้วเจอแล้ว
พี่เจอปะ ใกล้เลยปะ
เจอแล้วเจอแล้วมันวิ่งกระโดดอยู่
มันยิงยิงกับมอเตอร์อยู่ยิงกับมอเตอร์อยู่
เชี่ยมันวิ่งต่อเลยว่ะพี่ โดนโดนมันใส่กรอบฟ้าพี่มันเจ็บจัดจัด
พี่วิ่งตามพี่วิ่งตามพี่วิ่งตาม
ตายตายตายคมไม่ได้สัตว์โดนไปสองเม็ดติด ตายหนึ่งนะตายหนึ่ง
สวยครับผม
พี่พี่ยิงมันอยู่หรือว่ายิงอะไร
ไม่ไม่ไม่ยิงมอนยิงมอนตะกี้ ระวังระวังมันมีเพื่อนแน่นอนอ่ะเนี่ยเนี่ยได้แมติคอ
มันติดคอผมเลย
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยอยากบนอยากบนอยากบน
โอ๊ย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 
บนบนไอ้นั่นหัวยานหัวยานตัวหนึ่ง
คนคนคน หัวยานนะ
โอ้แต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราน่าจะยิงมันยากนะ
ใช่ใช่แต่ตรงนี้ไม่มีมอนนะเราเราอย่าวิ่งเข้าไปในป่านะนะมอนเยอะมากนะ ผมไปเปลี่ยนเซตฟ้าก่อนได้ไหมพี่ เฮ้ยหลังหลังอีกเซตคอมคอมคอม
โอ้ ข้างหลังข้างหลัง
มาจากคอมคอมอีกตี้เลยเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งพี่ตายแล้วเหรอ
โอ้ยหนักเลย ไม่ไม่ยังยังยังพี่เจ็บพี่เจ็บฮิวแป๊บฮิวแป๊บระวังหลังยานนะพี่ว่าเข้ายานพวกนี้สั้นก่อน
โดนโดนไอ้พวกนี้เซตขาวไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้เซตเขียวเซตเขียว โดนตัวละเม็ดตัวละเม็ด
ถอยไหมถอยไหมไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวในยานมันยิงเราหลังเรานะ
เอาเลยไอ้เหี้ยนี่ใครอะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เออเคลียร์เคลียร์ Marauder ตัวนี้ได้ไหมครับ สวยครับโคตรดี ตาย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 
ตายแล้วตายแล้ว
จริงๆยานเข้าพร้อมกันได้นะไปปะ
ยานมันฟาไปหมดแล้ว
ได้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 
ไม่เคลียร์ไหมจะเคลียร์เคลียร์ไหมหรือไม่ต้อง
ภรรยาน่ะเคลียร์แล้วกูเข้ามาแล้ว
อ๋อโอเค
เฮ้ย
ระเบิดใคร
ระเบิดใครระเบิดใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเจอคนอุ้ย
คือเคลียร์แล้วไอ้เหี้ยแล้วกำลังเข้าไป
เห็นอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ขวาซ้าย
ข้างบนข้างบนมันโดดเข้ามานะ
ล่างล่างล่างพี่ล่าง
ขอบฟ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
กำลังกำลังวิ่งไปช่วย
ข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลย
มันโดดไปนอกเหรอ
มันขึ้นไปหมดแล้วปะ
เจอเจออยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อยู่นี่อยู่นี่
เว้นระยะหน่อย
ตายตายตายโอ้ยเกือบตายเลือดเหลือหนึ่ง
ตาย พี่ปั๊มพี่ปั๊มก่อนไอ้แอบแอบดูดู เอส ดับเบิลยู ให้หน่อยไอ้อีกที่หนึ่งจะเข้ามา
เออเออ ไอ้เหี้ยตัวฟ้ามาอีกไอสัตว์ ตัวฟ้ามา
เฮ้ยปั๊มเสร็จแล้วปั๊มเสร็จแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ
ต้องต้องต้องเคลียร์มอนตัวนี้ปะ
อุ๊บได้ได้พี่ทุบในยานได้นะ
ไม่เกี่ยว
เคเคเข้ายานก่อนก็ได้มั้ง มันเจ็บมันเจ็บ ตายแล้วตายแล้ว
สวยครับสวย ใครใครไม่มีระเบิดไหม
พี่มี
แหบมีไหม
หกลูก
กูมีกูมีของกูแล้ว
โอเคโอเค โอเคป่ะพี่
มีสองลูก
แหบปะ
ถ้าเจอมอนบอกนะวิสัท
ได้ครับพี่ผมขอดูแป๊บเดียวศพนี้
แต่ตัวตะกี้เกือบแตกอยู่เหมือนกัน
อ๋อนี่โอ้โหปืนม่วงไอเด็กเหี้ยเกือบนะเกือบบดแดกแล้ว ปืนม่วงแต่งเต็ม
เอ้ย
พี่ยิงพี่ยิง
โอเคโอเค
เฮ้ยผมขอขอกระสุนลูกซองหน่อยดิใครใช้ลูกซองอยู่เมื่อกี้ โอ้โหหูกูหนวกแล้วเลย
ขอค่านะขอค่านะมีเควส
เอาเลยเอาเลยครับพี่
ชิบหายแล้วกู
แตกแล้วแตกแล้ว อุ้ยปืนแดง
วู้
อุ้ยจริงอ่ะ
จัดไปพี่
ตัวบวมบวมนะครับ
<laughs>
เอาล่ะเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
คิดถึงหน้าลูกหน้าเมียของเราไว้
ได้ทุกตัวตอนเนี้ย
เฮ้ยมีมีเฮ้ยหรือว่าเงาวะไอ้เหี้ย เฮ้ยดู stream ย้อนหลังแป๊บนึงนะกูดู stream ย้อนหลัง
อยู่ตรงเหี้ยอะไรไม่รู้
มันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึงช็อตนั้นมันยังไม่ถึงช็อตนั้น
ข้างหน้ามันมีเสียงมอนอยู่เดี๋ยวประเด็น
ไม่รู้ กูไม่รู้ว่ากูตาหลอนหรือเปล่าไง
ไม่เจอก็ไม่เจอเพื่อนไม่เป็นไร
E E เนี่ย E เนี่ยแหละเมื่อกี้กูเห็นแวบๆทาง E อ่ะไม่รู้ตาหลอนหรือเปล่า
ก่อนนะ
สะเทือนดี
เออเจอน่องขาว
ไม่มีคน
เฮ้ยใช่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 เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละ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 
บอกตามตรงปืนกูกระสุนอุ้ยเหี้ยจะว่าอะไร
เฮ้ยมันมันใช้ทั้งสไนได้นั่นเอ้ยกูว่าต้องถอยนะถอยไปเล่นที่อื่นตรงตรงนี้มีแต่ป่า
กูจะแตกกูจะแตก
ถอยถอยถอยเข้าคอมได้ไหม
เข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
โอเคพี่พี่บวงถอยเข้าคอมมาพี่
อะไรไปสองนัด
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปมันปาระเบิดดักกันเลย
กูว่าแล้วว่ากูตาไม่ฝาด
นั่นแหละ มันจะยิงพี่มันกดพี่บวกรัวๆเลยอะ
โอ้ ย
มันยัดพี่บวกก็
โอ้โหแตกแล้ว ไอ้เหี้ย
แอบใจเย็นเพื่อน เล่นไม่ได้สักตัวกูกูขึ้นมาชั้นบนอยู่ โอเคกูกูซับมึงได้ทั้งสองทางเลยถ้ามันดันมา มึงกด เอ็ม ดูกูก่อนนะกูกูยิงได้แค่ ตรงนี้ พี่บวงออกจากป่าไม่ได้ใช่ไหมแกติดอยู่ตรงไหนวะตอนแกตาย
ใช่ ที่เดิมเลยไม่ตะกี้พี่นึกว่าไอ้ที่เราบอกว่าถอยอ่ะก็คือให้ถอยเข้า jungle camp พี่ก็เลยวิ่งกลับไงแล้วเราบอกว่าเข้าคอมไปแล้วแล้วพี่จะวิ่งมาแล้วมันดักอยู่ตรงกลาง
ไอ้แอบมีสองเวก็คือซัดกับมันจนจบงานกับเราไปเลย
ใช่ เนี่ย มันปาระเบิดเช็คเลยอะ ยัดกูไอ้ฟุกทางกู
ดูอยู่ดูอยู่เลยดูอยู่เลยแต่กูมีลูกซองนะมุมนั้นกูช่วยยากมาก ล้นล้นมาเลยได้ปะล้นล้นล้นมาทางกูได้ไหม ตรงนั้นมันเข้าได้สองฝั่งนะมันเข้าหลังมึงได้ด้วยนะเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยมันมันโปรวะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ฟุกมันปาระเบิดไล่กูโดนทุกเม็ดเลย
งั้นมันถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวกูกูควันดักให้เออมึงคิดในแง่ดีอย่างน้อยมันก็ทะลุควันมาไม่ได้กูกูกูควันทางเข้าอีกฝั่งให้แล้ว เฮ้ยมันโดนมันมามันมามันมีก่อฟ้าทะลุควันมาแล้ว
เออกูรออยู่ ถ้ามันตามมามันโดนกูแน่
ตายตัวตายตัวก่อฟ้าตายตัว
สวยสวยสวยกูกลับไปกูกลับไป กูรอกูรอ
อีกตัวหน้าประตูยิงตัวกับกูอยู่
นี่โอเคโอเคโอเคกูเห็นแล้ว
หน้าประตูจุดเดิมเลย
ไป
สวยสวยกูตามมาเสริมกูตามมาเสริมเดี๋ยวเดินเดินเคลียร์อีกที ปั๊มก่อนปั๊มก่อนกูค้ำอยู่กูค้ำอยู่กูค้ำหน้าประตูอยู่ ปั๊มเลยปั๊มเลย กูค้ำอยู่กูค้ำอยู่
เสร็จแล้วเอาละเอาละเอาเสร็จแล้ว ไอ้เหี้ยยิงพี่บัว แต่จริงกูก็เห็นสองตัวนะเฮ้ย
กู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 จะดันออกไปไง
อันนี้มึงปาเช็คถูกไหม
ไอ้เหี้ยรู้แมปด้วยนะเข้าครบทุกจุดโชคดีกูดัก
เว้ยมันปาแบบเย็ดแม่แบบของจริงจัดๆอ่ะ
เอาไงกับปืนแดงพี่บวงมึงจะวิ่งรัชไปเอาปะ กูไม่เอาอ่ะ <laughs> กูรักชีวิตกูมากนะเพื่อน
กูไม่ได้มาเพื่อเก็บแค่ของโง่ๆอ่ะดิเพื่อน
ก็ไปดิไปไปเอาไป พี่บวงพี่บอกจุดได้ปะพี่จำได้ปะ
เอ่อตรงทางเดินโล่งๆเลยจาก jungle camp จะวิ่งเข้าคอมแบบทางเดินเลย
แล้วเลยนั่นยังพี่เลยแคมป์แคมป์ที่มีเป็นเป็นเหมือนแคมป์เล็กๆหรือยัง
ไอ้ตรงที่เรา เลยเลยมานิดนึงอ่ะ
เลยมานิดนึงแหบถอยกลับมา
คือแบบว่าข้างข้างหน้าแบบเห็นคอมแล้วอ่ะ
อ่าอ่าถอยกลับมาแหบแถวแถวนั้นแหละนี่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 เจอแล้วแหบตรงตรงตรงมาตรงมาตรงมาตรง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 ซ้าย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 ตรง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 เจอ
ลอง stream ดูก็ได้
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหพี่ชาย
เรียกว่าการเป็นศพไว้หนอว่าแรงวันชรชัย
<laughs> อย่างน้อยก็เก็บปืนแดงที่พี่ชายอุตส่าห์ไปดอกมาหน่อยแล้วกันนะ
ไอ้พวกชั่ว พวกชั่วของตัวนั้นน่ะ
<laughs>
มาดักตกทองเรา
ไอ้แหบเดี๋ยวมึงต้องคบกูแป๊บหนึ่งนะกูจะโดอีกศพหนึ่ง ขึ้นซ้ายมาขึ้นซ้ายมาจุดเดิม มาเดี๋ยวสติ๊กกูหน่อย
อืม เกาะฟ้ากูก็เสียดายนะเนี่ย
<laughs> พอแล้วเพื่อนเราได้เดือดแบบนี้ทุกตาเราเล่นกับพี่บวง เราได้เดือดแบบนี้ทุกตาจนตังหมดอ่ะเพื่อนไม่ต้องกลัว
ของรักของข้า ตกลงไปแล้ว
<laughs> ต้องคำสาปมันต้องคำสาปครับเก็บไงวะ
ก็ถ้ามีระเบิดลูกหนึ่งลอยมาก็มึงกับกูเนี่ยแหละเพื่อน
ก็มึงก็ต้องขึ้นไปโคบกูเหมือนตอนกูโคบมึงโดนตัวพี่บวงดี เฮ้ยไม่ใช่มาดมเป็นเพื่อนกู
ไม่ได้ดม อยู่ใกล้ๆไง กูว่าเกาะฟ้าน่าเก็บฟุก หรือมึงไม่เก็บเวลาก็ไม่เก็บกูเก็บก็ได้
อืม สี่สิบโลไปไปเถอะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมึงเก็บบ้างถ้าไม่เก็บกูเก็บนะ
เออกูไม่รู้กูเก็บมาแล้วยังกูว่าหลอนๆเหมือนกัน
เอาโอเคเดี๋ยวกูเก็บเอง
เก็บยังยังใช่ไหม
กำลังจะเก็บ
โอเคเก็บเลย
ออกมานั่งเถียงกันว่าจะเก็บอะไรดี คอยดูน่าอิจฉาเหลือเกิน
<laughs> ต้องบอกว่าพวกเราบวกไปถึงเจ็ดแปดคนมันไม่เป็นธรรมดาครับที่ต้องแบ่งของกันไม่ได้ไม่หวั่นไม่ไหว
มามามา
ให้ตายเถอะ
<laughs> ผมว่าเมื่อกี้พี่ตายเพราะว่าวิวพี่ไม่ใช่หนังผมยังไงล่ะครับ
โอ้
พี่ต้อง back to basic กันหน่อยนะครับ
พี่แต่เมื่อกี้มันเก่งมากเลยนะเว้ยมันปาระเบิดถูกหมดเลยนะเว้ยกู stealth มากูแบบมาเงียบๆอ่ะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เลยแจ็คสันมารับกูเดี๋ยวนี้เราเสีย
เซียนน่ะ
พี่บวงไปแล้ว
สักพักระเบิดลอยมาลูกนึง
เฮ้ยเสียงเฮียอะไร เสียงเฮียอะไรเสียงเฮียอะไรเสียงเฮียอะไร เอาเราต้องบอกว่ารอบนี้ผมก็คว้าเงินมาสอง
สองแสน
แสนสองครับ
เยโด
ผมยังเหลือเซตฟ้าอยู่แล้วป่ะเนี่ย ไม่เหลือแล้ว
<laughs> เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช NAKLAS Live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน